วันนี้ เรามาเยี่ยมบ้านจอมขมังเวทนะครับ พระเต็มทั้งนั้นเลย นี่ก็ใช่ พระทั้งนั้น เห็นไหมครับ หลังนี่ก็นะพระบรรจุพระไว้ทั้งนั้นเลย เห็นไหมครับความเยอะ นี่ ในกล่องในลังพระทั้งนั้น พระทั้งนั้นครับ ขายยังไงหมดเนี่ย